เริ่มอัดโอเคครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นวันบล็อกในไม้ครับ
สวัสดีครับผมขนลุกครับปู่เอ้ย
เอาเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวจะแยกกันเปิดคลิปทำไมวะ โอเค มันเป็นวันบล็อกนะครับที่ผมแอบเล่นมาก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง
มันคือคลิปเราจะสามารถเปิดได้
ฮะ มันคลิปเราไม่ใช่เหรอ
มันคลิปเรา
ปึ๊บ ส่วนหมู ผมจะเอาไว้ตรง ปุ่ม ทำไมหมูมันอึดแท้วะ ขึ้นไปอยู่ข้างบนไป เกะกะ <laughs> ขึ้นไปอยู่ข้างบน ไอโดเปิดอะไรเนี่ย ไอโดเปิดอะไรเนี่ย เสียงมันดัง
เปิด ศาสนาค่ะ
เฮ้ย นี่มันหมู อ๋อ อ๋อเอา พื้นที่ข้างบนเต็มเหรอ โอ้ยนกหูโว้ย นกหู อะเดินชนหนาม ไอโดปิดดินกหู ไอโดปิดนกหูโว้ย เอ๊ะวันนี้วันที่เท่าไหร่ละ วันนี้วันที่0ตอนนี้นะผมมีคนแกะไหม เออไปหยิบกล่องเลยก่อนมีคนแกะอยู่2อันขาดอีกอันเดียว โอเคมาขยายพื้นที่กันดีกว่า
ขยายเลยขยายเลย
กับฉัน มาประดับฟ้า ได้ไหมกับความรักเอื้อเอื้ออะโดนน้ำทิ่ม ขนลุกครับปู่เอ้ย ตอนนี้เนี่ยผมขนลุกแล้ว แป๊บนะขอขุดออกสักหน่อย ขนลุกไว้ตรงนี้ ขนลุกครับ
ขนลุกครับปู่เอ้ย
มันยังเหลือเศษรัก เฮ้ยมีท็อตด้วย ปัก สว่าง ไอโดปวดหู เงียบดิ เฮ้ย เป้าหมายของเราวันนี้คือ 1 วันนะครับพี่น้อง
คือการฟังเพลงของไซรัส
เอาชีวิตรอดให้ผ่านในคืนแรก เพราะว่าตอนนี้มันหนวกหูมากๆเลย อ๋อผมไม่อยากอัดนานนะครับ Minecraft มันเป็นเกมยาวนาน มันเหมือนเสียงนกยูงอะ โอเค งั้นผมขอหยิบพลั่วมาหน่อยแล้วกันนะ เพราะเจอดินเยอะมาก แล้วคนบ้าอะไรใช้พลั่วมาขุด คนบ้าใช้พลั่วขุด
เกียร์เกียร์เปียบเลยเปียบ
ผมขอคาบขวานก่อนนะครับ
ปวดอ่ะ
จนตอนนี้ผมก็ยังหวังอยู่นะว่า เมื่อไหร่มันจะเปลี่ยน stage ทั้งที เอออันนี้มันกล่องอะไร เมล็ดพืชเหรอ ต้นไม้ ยังไม่โตเลย
กับกวาง
ไอ้โดเงียบดิหนวกหู โอเค เบาขึ้นมาหน่อย รู้สึกดี
เราจะปล่อยให้เอิร์ธอยู่เงียบๆสัก5 นาที
โอเค
เลยประมาณ2 นาทีพอ
มาถึงเวลาแล้ว แกะ คนแกะ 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 ไม่นะที่เสียคนแก่ไปแล้ว หลังจากที่คนแก่มันตกโลกลงไป เย้ย ในที่สุดก็ได้แกะขึ้นมา ในที่สุดก็มีเตียงนอนแล้ว เฮ้ย บ้านเราก็ประมาณนี้ เฮ้ย ใน EP แรกก็ขอไว้ประมาณนี้นะครับพี่น้อง โดจะปิดคลิปไหม ใน EP แรกขอไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง
เราปิดเราปิดเราปิด
โอเคมา ปิดเลย
สำหรับคลิปนี้ขอให้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ใช่นะครับ
ถ้าต่อไปเดี๋ยวคนตัดต่อจะเป็นลมตายคาคอมนะครับ
ใช่ครับ <laughs> ฮ่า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 ไป
ก็ประมาณเท่านี้นะครับไปเจอกัน EP หน้านะครับ
ไปบายบาย